สบายดีพี่น้อง
หลังอยู่นี่
ครับหลังคิดครับ
ลูกพี่มาแล้วลูกพี่บ่หลับบ่นอนมาแล้ว
เออมาหอดกันมันห้าลุยเหรอเด้บ่ได้นั่นเด้
ว้าย
ได้บ่
ฮ้อนปานนี้ลุยอย่างเดียว
ที่ว่าหน้าเวที
ลงลุยได้อยู่ถ้ามาครบเหรอ
ครบไปนี่
ยังว่าหน้าน้อง
ต้องแต่วันนี้
โอ้เดี๋ยวพยาบาลไปลบด่านอยู่ไสเนาะ
หาเวทีนั่นเนี่ย
ไปรบด้านอยู่ไส
บ่รู้แล้ว
เอ
โทรหากับ้
ครับ
ยเนาะ
ว่าติด พอดีด้านเลิกพอดีเห็นบ่มึงเจ้ามา ผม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 ไกลมาประมาณจะสิบนาทีได้คิดว่าด้านเลิก
ผมมาผมมา
ไปลบด่านไสเนาะอีพ่อเอ้ย
อันนี้คันขึ้นได้ขึ้นโพสโพสโพสสายไฟหอบเลยเสร็จแล้วเขาวนออกนี่เดี๋ยวบ่เวียนเสร็จแล้วเขาวนออกไปจอดเขาเขา ผมสิปิดถนนเพราะว่าถนน
อ่ารถพอวันมาซะ
เออผมคันผมสิขึ้นไปยืนถนนกับกับไปเกี่ยงผู้เจ้าเร็วๆวนออกนี่เนาะ เป็นแต่ผมสิได้คนหลายเพราะว่าเขารถเขาสิขึ้นไปยืนตรงหันว่าเที่ยวนี่ไปกี่เลย ผมคุยไปสองหม่องอยู่ว่าทางเสียเพียดยามบ่ได้เอารถลำโพงยืนนี่บ่ มีผลบ่ กับจังซี่กับอยู่นี่อยู่ยับไปจังซั่นเป็นได นี่เอาไว้เออสมมุติเอาจอดไว้นี่
ผมมีครับ ครับ
มันสิวิดบ่ต้นคูณน่ะ
นี่แหละครับระวังติดลองยางเบิง
เออเอาลองเบิ่ง คันคันมันบ่คันมันหน่อยเอาก็เอารถถึงมาพี่ แต่วันนี้เราว่าลื้อออกได้ สายไฟตัวนี้คือกันแล้วแล้วเขาวนมาทางนี้
<laughs>
อุปกรณ์
อุปกรณ์ <laughs>
ลื้อออกได้
ว้าย
คันมันยับมาทางพี่ได้เพิ่นก็สิออกมาฮอดบกตาย
ฮ้อนพี่น้อง ลูกพี่ไม้แล้ว ลูกน้องก็ย่างน้ำกลน <laughs> ลูกพี่ไม้มองลูกน้องก็ว่างเล็กน้ำก้นเลยพี่น้อง
ห้า พอห้าพันหกพันไปเลยป่ะ ห้าหกพัน เพิ่นเอาคนเท่าใด เอาสามหมื่นแบบเมื่อวานป่ะ
<laughs> ปาดหมูวาดได้หลายปานใดเสีย
โอ้ผมว่ามัน มันคนเกือบหมื่นคนบ่
พุ่นละเนาะมันหลายคักเดินก็มันเป็นเดินหน่อยๆเนาะเดินหมักใหญ่
หลายครับ แล้วแต่ป่าที่ รถตู้ลำโพงมันก็อีตรงหัวก็อีต่อดักกันนั่นแหละครับ
ว่าให้ผมออกไปบ่หรือต่อกันเลย
ถ้าออกจากพื้นที่มันก็กว้างขึ้นแล้วป่ะ
ห่วงอยู่แต่ว่าหมู่เจ้าบ่สิได้ไปพุ่นเด้มันบ่ก็คันมื้อเขาเจ้า อ้อมไปพุ่นจอดได้เด้
อ้อมจอดได้
ต่อไปอ่ะเออของผมบ่ไปหยังเด้หรือสิให้ผมก็ในเกียงลบเขาในช่อง
เฉพาะท่านเฉพาะ เฉพาะเที่ยงบ่ที่เข้าในช่องนะครับ
เออเขาในช่องเนาะ
ครับ
ของผมเขาพุ่นในช่อง หมู่เจ้าแล้วแล้วก็ขึ้นมาจอดทั้งถนน
มันเข้าช่องไม่ได้ก็ได้
ได้ เหยียบนี่ได้อยู่ หมู่เจ้าแล้วแล้วให้ดอกเขากี่ได้เพราะสิคิดนี่เด้ หรือเขาเจอลำโพงไก่มันบ่มีผลหรอก มันงามจังหน่อย เดี๋ยวแต่ดิ
อันนี้ลำโพงนี่อยู่หมองนี่กำลังงามแล้วเด้อนะ
คนเบิ่งอยู่ เออคนเบิ่งก็อยู่นี่เนาะ
อันนี้ซุ้มอันผู้บ่าวผู้สาวอันซุ้มลี่บ่อยากมาเบิ่งหมอลำดอกซุ้มอันอ้าง
เอาเลย เขาอยู่นี่ เออเขาสิอยู่นี่ว่าติ
อ้างซื่อ
เออ
เออ เขากับมา
ขอ
ๆอ้างว่าที่มาเบิ่งหมอลำจะบ่ได้เบิ่งเนี่ยว่ามาลี่อยู่มุมเนี่ย
ฮักกิ๊กฮักกักเขาละติ
หูจักหูจัก
นะผมไปตะกี้ครับผมมาลี่อยู่มุมนี่แหละ
เอา เออนั่นละกับ
<laughs>
ก้อนคือกันละเสียก็ได้
กูมาเบิ่งน้ำหมอลำน้ำแม่กูก็ไปหยองวานเด้อเด้อ
<laughs>
มึงว่ากูมาสี่ห้าแม่งเกิดเด้อเด้อ
อ่า
แต่ไรเกี่ยงนี่ใส่ล่ะเอาเขามานี่ละเอาเขามาอยู่ในนี่ เขามาอยู่ใน ในร่องนี่เขา
เจ้าอยู่ได้บ่ล่ะเฒ่า
ได้ เขากับเขามาพี่คือกัน
ร้อนมากพี่น้อง
เขาขึ้นมาเขาขึ้นมาถนนใหญ่เหรอแท่งดักเลย
ของห่มจักหน่อยในข้าวนะเฒ่า
อ๋อ เอาลูกสาวมันเอารถเก๋งมาสิลูก หืเอาคันนี้มาติหรือคันไหน
มอไซค์พ่วง
ใส่ละอยู่ใส่ละบัด
นั่นเด้ จะซื้อหน้าเจ้านั่นเด้
โอ้มันพังเร็วคันนี้มา จังสิละมันจังไปได้ไกล มันห่างแล้วผมได้ เจ้าว่ามาใช้หมานได้คันนั้นน่ะ
แม่นค่ะ
เออ จักแม่พากินจักปีแล้วลูกหากินจักปีรถพ่วงคันนั้น มันเกิดมาเห็นเลย
ค่ะ
บิวตี้ไอ้ลูกทำไมเราพ่อสิงับรถอ่ะ มันนอนสลบสไลอยู่บน
เว้าดีๆแล้วกับลูกสาวข่อย
เป็นยัง
ดาราเด้นั่น
ที่
เอ๊ะ
อุ้ยขอโทษค่ะ
ต้องเว้าม่วนๆเด้
ขอโทษได้หลายอ่ะคุณบิวครับ
ลูกสาวข่อยเป็นดาราเด้เจ้าต้องเว้าม่วนๆเด้
อ่าคุณคุณบิวครับ คุณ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 บิวตี้ครับ อ่านลูกแค่น้อยนะครับ
<laughs> อีพ่อยับรถจะเข้ากันละ เวทีเพิ่นสิตั้งแล้ว เฮ้ยพอวันก็มาแล้วพอดี ยับรถจะข้าวก็ลูกข้าวเดียว โอ้ยอากาศอีพออีแม่ตัวนี้พี่น้องฮ้อน ยับรถยับรถพี่น้องเวทีเฮาสิได้ตั้งแล้ว ยับรถจัดรถแอบรถบาด เพื่อให้ผู้จัดเจ้าภาพเพิ่น ได้คนหลายๆเฮาเฮ็ดจั่งใดเฮาจั่งสิให้เพิ่นได้คนหลายสถานที่เฮ็ดแบบใดพี่น้องเอา ตามใจเจ้าภาพเพิ่นล่ะเพิ่นเป็นผู้จ้างเฮา เฮ้ย อยู่หม้องเซาก็หลายอยู่ดอก ทางรถบัสพี่ พอวันก็มาแล้วว่าหั้นพอวันบ่ทันมา
เอาเขาชอบ
งาเดงาเจ้าอันนี้ได้บ่นี่งา
ยังไงไง วาง
ต้องตัดออก จักหน่อย
ยังไงวะ ยังไงไง เรื่องงานไปสักไหนก่อน เอารถรถลำโพงมัน อยากเขาน้อยเดี๋ยว เอาเอาไว้
พออยู่เจ้าซ้ำเก่านั่นได้อยู่
ฮะ
เจ้าได้ซ้ำเก่านั่นเจ้าได้อยู่มัน เพิ่นบ่มาฮอดพี่ดอก ตอนนั้นนายเกี้ยงต้องเบียดเบียดจักหน่อย
เขาเยี่ยมเดียวลูกเขาเยี่ยมน้อยเดียว หรือเธอสิลงมา สิลักษณะลงมาเอา ไม่เกี่ยวกับ ผมบอกก็จะลงไปเกี่ยวกัน
บ่เฉียงอันนี้เจ้าก็ได้เฉียงท้ายเจ้าก็ได้เฉียงท้ายเจ้าก็ได้
ผมไปยังยังทั้งสองคัน ยังเธอจุกเขามานี่กันละ จุกเสียงเขามาแล้วกัน
เอาลองเบิ่งมันอันนั้นบ่ได้ดอกงาอันไม้มีแต่งาใหญ่ๆเนาะพี่น้อง เจ้าออกมาก่อน เบิ่งมันสิได้บ่มันอันนี้ใหญ่โพดพี่น้องงาใหม่ใหญ่เอา สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง